أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
มีคำกล่าวที่ว่า สหกรณ์การเกษตรคือที่พึ่งในการประกอบอาชีพของสมาชิก แต่หากสมาชิกมีภาระหนี้สูง ไม่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมสหกรณ์ แล้วสหกรณ์จะเป็นที่พึ่งได้อย่างไร เรามาค้นหาคำตอบจากสหกรณ์แห่งหนึ่งที่มุ่งมั่นฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจและปัญหาหนี้สินของสมาชิก เพื่อยืนหยัดเป็นที่พึ่งด้านอาชีพ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังเต็มไปด้วยความท้าทาย สหกรณ์การเกษตรเมืองปัตตานี จำกัด ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนเงินทุนสำหรับการประกอบอาชีพ และปัจจัยการผลิตราคาแพง หลังจากดำเนินงานมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ก็เริ่มประสบปัญหาในการดำเนินงาน เนื่องจากพื้นที่เกษตรลดลง สมาชิกที่ประกอบอาชีพประมงได้ลาออกไปเป็นสมาชิกของสหกรณ์ประมงในพื้นที่ สมาชิกที่เหลือส่วนใหญ่สูงอายุ ใช้บริการสินเชื่อโดยกู้เงินให้ลูกหลาน บางครั้งไม่ได้นำไปใช้ในการทำการเกษตร เมื่อรายได้ของสมาชิกเริ่มลดลง รายจ่ายเพิ่มขึ้น ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด การมีส่วนร่วมกับสหกรณ์ก็ลดลงด้วย และนี่ส่งผลให้สหกรณ์เริ่มอ่อนแอลง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์เข้าร่วมโครงการพัฒนาคณะกรรมการเข้มแข็งทั้งคณะ ของศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบแปด จังหวัดสงขลา เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้สหกรณ์ โดยก่อนเข้าร่วมโครงการ สหกรณ์มีคะแนนความเข้มแข็งอยู่ในชั้นสอง คะแนนรวม หกสิบเอ็ดจุดสามสี่ คะแนน หลังจากได้วิเคราะห์สถานภาพสหกรณ์ ค้นหาจุดแข็ง จุดอ่อน นำมาสู่การจัดทำแผนพัฒนาความเข้มแข็งในสี่ด้าน ในรูปแบบของโครงการต่างๆ โดยได้นำแผนงานดังกล่าว ขยายสู่ผู้นำกลุ่มสมาชิก เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะ และปรับให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิก สหกรณ์เริ่มจากการปรับปรุงฐานข้อมูลสมาชิก และจัดกลุ่มลูกหนี้ตามสี เพื่อวางแนวทางการติดตามหนี้ให้เหมาะสม แม้ผลลัพธ์ระยะแรกยังไม่เป็นตามเป้าหมาย โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาหนี้ค้าง คณะกรรมการจึงนำแนวทางการส่งเสริมอาชีพ ควบคู่กับการแก้ไขปัญหาหนี้ค้าง โดยใช้จุดแข็งที่สหกรณ์มีเงินกู้กปส.อัตราดอกเบี้ยต่ำ มาเป็นเครื่องมือ โดยเปิดโอกาสให้สมาชิกชั้นดี หรือลูกหนี้กลุ่มสีเขียว กู้เงินดอกเบี้ยต่ำ เพื่อต่อยอดอาชีพเกษตร และอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้มีเงินชำระหนี้ อีกทั้งยังเป็นตัวอย่างให้สมาชิกคนอื่นๆ มุ่งปรับพฤติกรรม เพื่อให้ได้รับสิทธินี้เช่นกัน ผลลัพธ์คือ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์สามารถติดตามหนี้ค้างนานกลับคืนมาได้กว่า สี่แสน บาท
ผมและคณะกรรมการดำเนินการรู้สึกมีความภูมิใจและดีใจที่ได้ช่วยเหลือสมาชิกประกอบอาชีพและจะดำเนินการช่วยเหลือ ต่อไปครับ
ก็สวัสดีครับผมนายอับดุลการิมมะมิงนะครับแต่ก่อนอทำนกกระทาเล็กๆแต่ไม่มีทุนพอนะครับที่จะทำ ประกอบอาชีพในด้านตรงนี้นะครับ จึงจึงเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะครับเป็นสมาชิกชั้นดีและก็ได้กู้เงิน เงินมานะครับทำอาชีพเสริมตรงนี้แต่ก่อนเป็นอาชีพเสริมนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นอาชีพหลักแล้วนะครับผมสามารถ เอาเงินเงินกู้เหล่านี้นะครับ ไปประกอบอาชีพทำให้ มีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ไม่ต้องไปทำงานเป็นลูกจ้างของคนอื่นสามารถทำประกอบอาชีพ ได้นะครับ
ในด้านธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์ได้ปรับกลยุทธ์ ตอบโจทย์สมาชิก สร้างพันธมิตรในการจัดหาปุ๋ย ทำให้สมาชิกได้ปุ๋ยตรงตามความต้องการ ราคาประหยัด พร้อมบริการจัดส่งถึงที่ ส่งผลให้สมาชิกกลับมาทำธุรกิจกับสหกรณ์
ก่อนที่สหกรณ์การเกษตรเมืองจะเข้าร่วมโครงการนะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องการมีส่วนร่วมของสมาชิกนะครับแล้วก็การดำเนินธุรกิจนะครับของสหกรณ์ก็จะมีปัญหาในส่วนของปริมาณธุรกิจในแต่ละปีนะครับหลังจากที่สหกรณ์การเกษตรเมืองได้ร่วมโครงการพัฒนาคณะกรรมการทั้งคณะนะครับความเข้มแข็งและก็ ทำให้สหกรณ์สามารถดำเนินการตามแผนได้ รวดเร็วขึ้นนะครับและก็ผลดำเนินงานที่ดีขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจอมใจนุ้ยดี นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมที่ดูแลสหกรณ์การเกษตรเมืองปัตตานีจำกัดค่ะ ค่ะ ก่อนที่สหกรณ์จะเข้าร่วมโครงการกับศูนย์นะคะ สหกรณ์ประสบปัญหา ขาดทุนจากการตั้งค่าเผื่อ นี่สงสัยจะศูนย์ แล้วก็ ในส่วนของการมีส่วนร่วมของสหกรณ์เนี่ยก็ยังมีน้อยอยู่ค่ะ หลังจากที่ สหกรณ์ได้รับโอกาสได้เข้าร่วมโครงการ กับทางศูนย์สิบแปดนะคะ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือสหกรณ์มี แผนที่จะพัฒนาสหกรณ์อย่างชัดเจน สำหรับโครงการส่งเสริมอาชีพให้สมาชิกได้มีทุน เงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ เป็นโครงการที่สามารถดึงดูด สมาชิกที่เป็นหนี้ค้างสหกรณ์นานๆนะคะ กลับเข้ามาทำธุรกิจกับสหกรณ์มากขึ้น ในส่วนของ ผลการดำเนินธุรกิจนะคะ สหกรณ์ได้รับกำไรสุทธิ จากการที่ลูกหนี้ค้างนานเนี่ยมาชำระหนี้ สหกรณ์ก็ได้ไปจัดเป็นปันผลเฉลี่ยคืน และเป็นทุนสะสมให้สมาชิกต่อไปค่ะ
สหกรณ์ได้รับการติดตามแผนงาน และแรงกระตุ้นจากศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบแปด ในการขับเคลื่อนแผนงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ในการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์มีกำไร และได้จ่ายปันผลและเฉลี่ยคืนให้แก่สมาชิก พร้อมทั้งจ่ายสวัสดิการให้สมาชิกตามเกณฑ์การจัดชั้น ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบความเดือดร้อน สร้างความสัมพันธ์โดยการมอบอินทผลัมในเดือนรอมฎอน และสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ในด้านการบริหารจัดการ คณะกรรมการได้มีการติดตามการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีอย่างเข้มงวด ทำให้ส่งงบได้ตามเวลา จากการดำเนินการอย่างมุ่งมั่นและจริงจัง ส่งผลให้คะแนนการจัดชั้นความเข้มแข็งของสหกรณ์ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนรวม เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนอย่างเห็นได้ชัด สหกรณ์การเกษตรเมืองปัตตานี จำกัด อาจไม่ใช่สหกรณ์ที่โดดเด่นที่สุดในด้านการแก้ไขปัญหาหนี้ แต่คือแบบอย่างของความมุ่งมั่น ให้สหกรณ์อื่นที่ประสบปัญหาคล้ายคลึงกัน สามารถเรียนรู้และเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ สหกรณ์แห่งนี้พิสูจน์ว่า เมื่อคณะกรรมการเข้มแข็ง สมาชิกมีส่วนร่วม สหกรณ์ก็จะยืนหยัดเป็นที่พึ่งของสมาชิกได้อย่างยั่งยืน